ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูแกงผักเหียกจ้ะ แต่มื้อนี้ยายแววบ่ได้ผักเหียกสดมาจ้ะ ได้ผักเหียกแบบที่เพิ่นนึ่ง แล้วก็มัดมาส่งพร้อม ผักเหียกนึ่งก็แกงได้จ้ะ เอายำก็ได้ เอาซุปก็ได้ ยายแววคือเก่าจ้ะ ใส่ผักขะ ใส่มะเขือส้มเนาะพี่น้อง ใส่หมูคือเก่าจ้ะ ยายแววใส่น้ำพริกแกง ใส่คะนอ ใส่ชูรส พริกแกงก็คือเก่าละจ้ะ ข่า ตะไคร้ หอมแดง หอมขาว เกลือนิดหน่อยกับกะปิจ้ะ มื้อนี้เสนออีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นผัดถั่วลันเตาจ้ะ ผัดถั่วลันเตาหวานเนาะพี่น้อง ใส่มะเขือส้ม มะเขือส้มยายแววมันจะเป็นพันธุ์นี้เด้อพี่น้อง พันธุ์หน่วยใหญ่ๆ แซ่บคือกันจ้ะ มื้อนี้ผัดใส่กุ้งเนาะพี่น้อง ใส่กุ้งใส่หมู พริก กระเทียม มาจ้ะ มาแกงผักเหียกนำยายแวว แซ่บคือเก่าละพี่น้อง แกงผักเหียก แกงยามใดก็แซ่บยามนั้น เดิมจ้ะ ยายแววจะคั่วหมูให้เข้ากับเครื่องกัน หมูเริ่มสุกแล้วจ้ะ เข้าเครื่องดีละ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะพี่น้อง รอน้ำเดือดก่อนค่ะ น้องจ๋า น้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วยายแววจะใส่ผักเหือกลงไปแล้วค่ะ รอให้มันเข้าเครื่องจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่มะเขือส้มลงไปโลดจ้า ผักเฮือกที่เขานึ่งมานี่มันข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันเปื่อยมาแล้วจ้ะ มันนุ่มมาละ แล้วเราก็มาใส่ในน้ำแกงนี่แป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วจ้ะ พี่น้อง สุดท้ายยายแววจะใส่ผักขะจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ แล้วแต่ผู้มัก ยายแววมักเด้อจ้ะ สูตรนี้ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ ชิมก่อนพี่น้อง แซ่บจ้ะ สุดยอดเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักเฮือก ผักเฮือก พี่น้อง น่ากินไหมคะ แซ่บขนาดเลยจ้ะ อ้วรั่วเลย มาเด้อค่ะ อีกเมนูหนึ่ง ผักอันหยังกะ ถั่วลันเตาหวานนำยายแววจ้ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอพี่น้อง กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ เริ่มหอมแล้วจ้ะ เริ่มเหลืองแล้ว ยายแววจะใส่หมูลงไปแล้ว น้องจ๋า หมูยายแววสุกแล้วค่ะ ยายแววจะใส่กุ้ง กุ้งสุกแค่ บ่ต้องถึงกับสุกจ้ะ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องเลย สุกสัก 50% ก็พอละ ใส่ผงปรุงรส ใส่ชูรสนิดนึง ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว เราจะใส่ ถั่วลันเตาลงไปเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยสุดท้าย จะได้อร่อยอร่อย จะเป็นกระเทียมเจียวที่แบ่งไว้จ้ะ บ่ต้องเอาเละเด้อพี่น้อง ผัดถั่วลันเตา เอาพอสุก เพื่อให้มันกรอบ จะอร่อย เพราะว่าถั่วลันเตาเนี่ย เขาสามารถกินดิบได้นะ เป็นถั่วลันเตาพันธุ์หวาน สุดท้ายยายแววจะใส่พริก โรยลงไปเลยค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ้า ถั่วลันเตาผัด มาจ้าพี่น้อง แกงผักเหียก นำยายแววเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดถั่วลันเตากันแล้วล่ะ นี่จะเป็นไก่ทอดน้ำปลาเด้อค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ นี่ไง สวัสดีค่ะ FC มากินข้าวนำยายแววเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ FC กันลูก สวัสดีค่ะก่อน FC สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวย่าเอาให้ สวัสดีค่ะ หนุ่ม สวัสดีค่ะ ย่าดา ย่าพาด้วย เนาะ เนาะ เดี๋ยวว่าให้ทาลิปอีกนะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ่ได้เข้ากล้องหลายมื้อแล้ว เออ สวัสดีค่ะ สวยๆ อ่ะ คนเก่ง ไข่ตุ๋น เอากินเอง กินเอง ตักกินเอง นี่ก็มี มาจ้ะ แล้วแกงผักเหียก ข้าวฮ้อน
ๆ แล้วหมูอยู่ไหน
นี่ไงคะหมู
แล้วหมู
แล้วหมูไม่มีค่ะ
แล้วหมูมีเขาที่มาแล้ว
ชิมมากัน ชิมมากันคนเก่งแล้ว
มาชิมมาชิม
เอากินเองกินเอง
ไอ้ชิมไม่ชิม
จีไม่กิน เรียกทวดมากินข้าวไป
ว้า
กินไก่ก็ได้อะไก่ต้มน้ำปลานี่ ไก่ทอดไม่ใช่ไก่ต้มไก่ทอดน้ำปลา จีมากินข้าวเร็วมาเด้อค่ะพี่น้อง ทวดอยู่ในบ้านนู่นในห้องนู่น เสียงเอิ้นอะ ไปแล้วพี่น้อง เอิ้นทวด อ๋อ นี่ให้กินกินคนเดียวแล้วนะพี่น้อง มาเด้อจ้า FC ใต้ล่างต่างประเทศ ยายแววบ่ได้เฮ็ด กินหลายมื้อแล้วหลายคลิปแล้ว เฮ็ดบ่ได้ถ่ายคักๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ผัดถั่วลันเต่าหวาน แซ่บ ต้องป้อนเพิ่นรอป้อนเอาพี่น้อง ให้เพิ่นนั่งกินจั่งซี้บ่ค่อยกิน มาเด้อบ่มากินยากกินคนเดียวเบิดเด้อ อยากกินคนเดียวเบิดแล้ว อร่อยจังเลย ลุงเริ่มมาแล้ว
ไอ้ที่จะไป ไอ้ตัวอีก
ข้างหลังเข้าข้างหลัง หลังบ้าน ทวดทำอะไรอยู่
อยู่ที่ไหน
ทวดอยู่ในห้องไง
อยู่ทางไหน
แม่นบ่ล่ะ
อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน
ไอจีไปหลังบ้านสิคะ ปู่ล็อกหลังบ้านแล้วใช่ไหม อย่าแววไปหับเพื่อนมานอนพี่จ้ะ ไม่ มื้ออื่นไปโรงเรียนอยู่ บ้านน้องไอจีกับบ้านย่าห่างกัน7 กิโลเนาะ แต่ก่อนเพิ่นมาได้เข้าโรงเรียน พอเพิ่นสิทำงานก็ต้องเอามาส่งให้ย่าก่อน ยามมื้อแลงก็มารับเอา แล่นอ้อมใต้อ้อมเหนืออยู่เอิ้นทวดมากินข้าว เปิดประตูมันนะพ่อ เดี๋ยวมันออกมาได้
ไอ้จี ไอ้จีมาเด้อ มากินข้าวละ ไอ้จีมากินข้าว
นำหาทวดมากินข้าวนะ อาหารแซ่บทุกอย่าง
บ่ มาละ มากินข้าวเร็ว
จะไปเอาน้ำ
มาเอาน้ำก่อน
จี
ไปเอาน้ำอยู่
จีขา
น้ำกิน
เฮ็ดหยังอยู่
โอ้เกิดนอนเบิ่งโทรทัศน์ทำแล้วเนาะสิเฮ็ดหยัง
หลานไปนำหาสองรอบสามรอบ
ไปรอบเดียว รอบสองก็ไปเอิ้นมากินข้าว รอบแรกว่ามันอยากได้ขนม
ทวดกินข้าวทวดกินข้าว
รอบแรกมันไปซื่อๆบ่บอกกินข้าวรอบนี้มันบอกอยู่
มามามาแล้วคนเก่งแล้ว โอ้
จะไปเอาน้ำ
จีจะไปเอาน้ำ เอาพ่อซ่อนนะ จีคนเก่ง
อืม
ไก่ทอดน้ำปลา ขอโทษค่ะ
เอาวางไว้นี่จ้า
จ้า วางไว้แบบ ของไอจี
เอาวางไว้นี่
ก็ย่ากลัวหล่นไง
อืม อ่านี่ว่าจิจ้ะ
จีกินข้าวแล้ว เนาะไข่ตุ๋นเนาะ ไข่ตุ๋นนะ
โอเค
จีพูดกับใคร
พูด
พูดกับใครคะ
พูด
คุยกับใคร
คุยกับ ขนาดนะคะ
คุยกับใครนะ
คุยกับนะคะ โอ้ นะ คะ โอ้ โอ้ไม่ โอ้มา อืม
เอาลาคลิปให้ย่านะเนาะ จริง
อยู่ยังไม่ลา
ยังไม่ลา
ข้าว
อืม
ข้าวหนา
กินข้าวก็กินกัน กินข้าวนะคะ เก่งจังเลย คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย